นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะตะลุยตลาดสดค่ะ
ครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ตลาดใหม่ทุ่งครุประชาอุทิศ 61 นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับ นะฮะก็เจอเราได้นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ9โมงตรงนะถึง9โมงครึ่งนะคะ ช่อง Workpoint กดหมายเลข23 ค่ะคุณผู้ชม
นะครับ
ตลาดนี้น่าสนใจมากดูสิคะ
ของเยอะ
ของเยอะแล้วก็สะอาดสะอ้านค่ะน่าเดินน่าช็อปนะคะ
โปร่งอลังการงานสร้าง
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
นะครับ
มีอะไรน่าช็อปน่าซื้อกันบ้างและที่สำคัญมาดูด้วยค่ะว่าตลาดนี้ใครจะเป็น popular
ไปเลย
ยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผม หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนคม ถ้าคุณฟังผมขอขอบเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับ
ขนุนค่ะขนุนค่ะ
แม่ค้าจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะอ้าวก๊อฟปะคะเนี่ย
ครับผม
ค่ะใช่แล้วค่ะสวัสดี
แม่ค้าชื่ออะไรอ่ะ
ส้มค่ะ
ชื่อส้มเหรอ
ค่ะอันนี้พี่สาว
พี่สาวชื่ออะไรฮะ
ชื่อนีค่ะ
พี่นี
ส้มรวมกันเป็นส้มนี
นี่ส้มค่ะ
ค่ะ นี่ส้มเปรี้ยวนะคะส้มนีค่ะ
อ๋อส้มนี
พี่นีขายขนุน
ค่ะ
ขายมานานยัง
ขายมาจะ2 ปีแล้วค่ะ
ทำไมพี่น้องไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อขาวกระดำค่ะ
อ๋อเหรออ๋อมาเป็นเนี่ยเกิดมาเป็นอย่างนี้เลย
ถามหน่อยขนุนนี่มันมีตลอดทั้งปีเหรอคะ
มีทั้งปีแต่จะรสชาติไม่เหมือนกันทั้งปี
เอ้ยเหรอ
ค่ะ
ปีไหนช่วงไหนหวานสุดอร่อยสุด
ช่วงน้ำ
เฮ้ยตอนนี้น้ำแล้วนี่
ช่วงน้ำ ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
ช่วงนี้
ใช่ไหม
แต่ว่าเพิ่งจะมาจะไม่จัด
เลยเหรอ
ถ้าน้ำจัดจัดก็จะลอยสักพักนึง
อ๋อเหรอ
แต่ของหนูจะเป็นหวานกรอบไม่หวานฉ่ำรสชาติมันจะกรอบ
ขนุนเนี่ยของโปรดผมเลยนะ
จริงเหรอ
เหรอคะ
ผมชอบทานมากไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
แต่ที่ชอบไปกว่านั้นทำไมรู้เปล่าไม่กินขนุนไม่โกรธนะแต่ขอเม็ดเอาไปต้ม
ทำไมอ่ะ
อร่อยมาก
เขาเรียกว่าเก่าลักของเมืองไทยค่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
โอ้โหนี่ถ้ามีเวลานะเผานะสุดยอด
เหรอมีไหมมีให้ชิมไหม
นี่ต้มขายไหมคะ
ต้มค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ต้มแต่ว่า
อ้าว
อ๋อปกติขายเหรอ
จะเป็นสด ค่ะ ขายต้มขาย
โห
แต่พอดีวันนี้เพิ่งแกะได้น้อยก็เลยยังต้ม เพราะว่าปกติต้มแล้วขายไม่พอ
เขาจะมันๆนะ
โอ้โห
ค่ะมันเขาเรียกเก่าลักเมืองไทยอะค่ะ
อร่อยมาก ตอนนี้มันโลเท่าไหร่คะขนุนที่ขาย
ตอนนี้โลละ140ค่ะ ขีดละ15 บาท
ที่เป็นถุงๆนะถุงกี่บาท
3 ขีด45 บาทค่ะ
โอ้ตอนนี้แพงเนาะ
แพงค่ะของเราพันธุ์ดีแพงเราขายได้แต่ถ้าพันธุ์ไม่ดีขายแพงเราก็ขายไม่ได้
แต่สวยเนี่ยคุณผู้ชมดูคือ
ค่ะ
เม็ดใหญ่มากอ่ะ
ใช้คำว่าอะไรอะเม็ดใหญ่แล้วก็เปลือกมันมาก
เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่เน้นหวานเขาเน้นหวานกรอบเพื่อรักษาสุขภาพ เพราะว่าถ้ามันหวานฉ่ำมากน้ำตาลมันจะขึ้น
คุณ
อันนี้หวานอ่อนๆ
ค่ะ
นีแล้วคุณนีซื้อยกมันเป็นโลโลเท่าไหร่แบบนั้นเป็นลูก
ก็มาแล้วแต่ตลาดแล้วแต่สวนแต่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ25 ถึง 30
มีลูกค้ามาซื้อเป็นลูกไหม
ส่วนมากถ้าซื้อไปไหว้ตามเทศกาลจะยกลูก
อ๋อ
แต่ถ้าซื้อไหว้พวกวันพระวันอะไรก็จะเอาอย่างเงี้ยไปแล้วก็ใส่ถาดไหว้
เออ อ่ะ
อันนี้ขายไงคะ
อันนี้ไม่ขายค่ะ
ผลิตผล
ค่ะผลิตผลของหนูเอง
เหรอแล้วนี่
อันเนี้ย
มาเลย
ต้องสะสมสินค้าเท่าไหร่ถึงแลกได้
อันนี้เหรอคะไม่มีโปรโมชั่นค่ะ
ฮะ อ๋อไม่หมด
รุ่นนี้จะถ่านกี่ก้อนคะ
รุ่นนี้เหรอคะ
ค่ะ
ชาร์จแบตได้ตลอดเวลาค่ะ
เอามานี่ลูกมานี่มา
มา โอ
หาแม่
้
คิดถึงแม่คิดถึงแม่ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
โอเคค่ะ
ชื่อน้องดรีมค่ะ
ชื่ออะไร
น้องดร
น้องดีรีม
ม
มากับความฝันค่ะ
ทำไมอะคะ
อ๋อ
ไม่ได้เจตนาจะมา
น้องดรีม
ชื่อน้องดรีมนี่
ฟุกก็ดิ
เราไม่รู้เลยนะแต่ถ้าบอกว่าเป็นน้องถุงแตกเนี่ยเรารู้เลย ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
เจตนานิดๆค่ะ
เออ
นิดเดียวนี่ขนาดนิดเดียวนะ
น่ารักออก
ค่ะ
น่ารักน่ารัก
แกะไหมลูกแกะไหมคะ
กดตาดกเลยอ่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะจ้าค่ะจ้าสวยๆก่อน
จ้า
เออทูจ้าทูจ้า
ไม่ฟังผม ผมขอแพ้ก่อนครับ มาก่อนครับ ลาก่อนครับ
คุณผู้ชมฮะได้เวลาที่เราจะมาตามหาตัวจี๊ดประจำตลาดแห่งนี้กันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าแม่ค้าคนนี้ไม่ใช่ตัวจี๊ดธรรมดาแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ฮะ เธอเป็นพยาธิตัวจี๊ดอีกด้วยครับสวัสดีครับ เอาคนนู้นเหรอแต่เราเป็นพยาธิตัวจี๊ด คนนี้ตัวจี๊ดของตลาด
อันนี้เป็นพยาธิตัวจริงโอเคแล้วแต่นะเอาที่สบายใจกันแล้วกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องแพรค่ะ
น้องแพรน้องแพรอายุเท่าไหร่อ่ะ
แพร 22ค่ะ
22มีแฟนยัง
ยัง
โอ้ยตายแล้วดีจังเลยคนเราอย่ารีบมีแฟนค่อยๆทำมาหากินไปเรื่อยๆค่อยๆดูไป
ค่ะ
รีบบอกใคร
เรื่อยๆบอกตัวเอง
แล้วรีบมีทำไมเราอ่ะ
แล้วใส่อารมณ์ทำไมเนี่ย
รีบมีทำไมอารมณ์ไม่ดี
เนี่ยอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
เหวี่ยงไปเรื่อยเลยน้องแพร
น้องแพนไม่ได้เรียนเหรอคะ
ค่ะก็จบปวชสแล้วก็มาทำงาน
อ๋อ
ทำอาชีพเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ทำเองไหมหรือว่ารับเข้ามา
เออ
รักเขามากค่ะแต่เป็นของครอบครัวขายมานานแล้ว
อ๋อใครทำ
อ๋อที่บ้านทำอ่ะ
อืมค่ะ
โอเคดีจังเลยห่อเท่าไหร่คะเนี่ย
เป็นเซ็ตค่ะเซ็ตละ50 บาทค่ะ
เป็นชุด 50 บาทปลาดุกฟูอันนี้ผสมอะไรบ้าง
ก็มีขนมปังหน่อยนึงแต่ไม่มีแป้งนะคะ
นิดนึง
ให้มันฟูอะเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะไม่มีแป้งค่ะร้านนี้ไม่มีแป้งเลยมีขนมปังกับ
อ๋อ อ๋อ
ปลาดุกล้วนๆค่ะก็จะมีเครื่องเคียงเป็น
อ๋อ มะม่วง
มะม่วง หอมนะคะ
หอมแดง
ค่ะแล้วก็ถั่วแล้วก็น้ำจิ้ม
เออ เออครบเลย
เออ แพรขายมานานยัง
นานแล้วค่ะ10 ปีแล้ว
อะฮะ
เป็นร้านครอบครัวค่ะก็อยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
ขายแต่เด็กเลยเหรอ
อ้าวอย่างนี้เวลาหน้าตาสวยๆอย่างนี้คนมาซื้อก็มีแอบแซวบ้างนะแม่ค้าจีบอะไรอย่างเงี้ย
มีต้องมีจีบมีจีบอ่ะ
ก็มีหน่อยนึงค่ะ
เออเขามาจีบยังไงเขามาจีบยังไง
ก็ยิ้มให้
ยิ้มให้แล้วก็
น่ารักดี
น่ารักดี
ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูฮะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องครับ
บ้านเรือนไม่มีอยู่ไงมาวุ่นวายลูกฉัน
ค่ะ
มาทุกวันมาก็ไม่ซื้อของ
โอ้ย ดุจังเลย
นี่เป็นแม่
ยังไม่ทันได้จีบเลย หัวไม่เกินนะลูกสาวเนี่ย
ห่วงลูกสาวห่วงลูกสาวแม่ห่วงไหมแม่ห่วงไหม
เขาก็มาจีบเงี้ยเหรอ
ห่วงค่ะ
แม่ห่วงนะ
เขาก็มาจีบแล้วเขาจีบแล้วเราทำไง
ก็ยิ้มแล้วก็ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็ซื้อของไหมคะ
ค่ะซื้อของ
ขายได้ทุกคน
ขายของเราขายของ
ต้องขายของก่อน
เน้นขายไว้ก่อน วันนี้ฮะทางรายการตะลุยตลาดสดของเราครับคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมภูมิใจ เห็นความดีงามของน้องเขา ทางรายการแล้วครับตะลุยตลาดสดครับ
ค่ะ
ช่อง Workpoint หมายเลข23
ถือว่าเป็นเลขมงคล
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอมอบขอมอบขอมอบ
เจ็บคอไหม เจ็บคอไหมมีบ้างนะ
คือน้ำลายอยู่เนี่ย
โอเค
ขอมอบครับเสื้อยืด
ค่ะ
ที่คุณไม่สามารถจะซื้อที่ไหนได้เลย
เวิร์คพอยท์มีขายนะ
นั่นแหละนอกจากไปที่นั่นโอ้ย
260
ไม่มี
ไม่มี
หายาก
หายากแต่เราก็หามาได้
หายากเรา ครับผมเราขอมอบให้กับน้อง
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยรับ
เดี๋ยวน้องก็ชื่ออะไร
น้องแพร จำแม่นไม่มีวันลืมเชิญรับเสื้อยืดเลยครับ
จำได้จำได้ ครับผม
ครับผมนะครับน้องแพรเองนะครับก็ได้รับเสื้อยืดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางรายการเราต้องขอบคุณฮะ
นี่ถุงนี่เสื้ออยู่นี่
อุ้ยตายมิจฉาชีพ เฮ้ยอะไรวะมีจิโกะมาแซวเว้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยงูกลัว
อย่าป้ากลัวนะอย่านะ
รับเสื้อยืดไปเล
ขอบคุณนะคะ
ย นี่ฮะ ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าจะพูดถึงน้ำพริกนะฮะที่ตลาดใหม่เนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาดครับเพราะว่าที่นี่นะฮะอร่อยมากๆถ้าหากว่าใคร
ก๊อฟ
อะไร
ร้านนี้
ไม่ใช่ตรงนู้นเหรอ
ไม่ใช่
แหมกำลังบิ้วเลยนะ
ร้านนี้ครับ
กำลังดูยิ่งใหญ่นะ
ร้านนี้ค่ะ
พาไปที่ร้าน
ค่ะผิดร้านแล้วไปละผิดร้านแล้วร้านนี้
อ๋อ เลยละเลยละ
ขอโทษคุณผู้ชมเราพูดถึงร้านนี้ต่างหาก
ค่ะ
เชิญพี่ส้มครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนอมค่ะ
ค่ะ
น้ำพริกเจ๊นอม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดมานานมาก
อันนี้
เปิดมานานแล้วค่ะพร้อมกับตลาดประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
10 ปีมีคนบอกว่าถ้าหากว่าอยากทานน้ำพริกเนี่ยให้มาที่นี่เพราะว่าแม่นอมเนี่ยเน้นว่าจะต้องตำใหม่ๆทุกครก
ใช่ค่ะต้องมาที่ตลาดนี้ตลาดเดียวตลาด61นี่แหละค่ะประชาอุทิศ
คือโอกาสที่จะมาซื้อเป็นถุงเนี่ยน้อยมากเลยใช่ไหมไม่ค่อยตำทิ้ง่ไว้
ใช ค่ะไม่แล้วแต่ลูกค้ามาสั่งเราก็ตำแบบสดๆเลยเพราะเราขายแบบสดๆ
โอ้
นี่ขายเอง
เหรอ
เพราะวันต่อวัน
ปิ้งเองย่างเองเลยหมดเลยเหรอคะ
ค่ะใช่ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
คนเดียวเลยแม่
อ่า <laughs> 3 คน
อ๋อมีคนช่วย
ถ้าคนเดียวทำไม่ทันค่ะต้องหลายๆคนใช่
ไม่ทันเนาะไม่ทันเนาะ วันหนึ่งใช้ปลาทูกี่โตกี่โลคะเนี่ยปลาทู
ปลาทูก็ประมาณ30-40 เข่ง
หูเยอะเนาะ
ค่ะใช่
ก็ดูดินี่ย่างไว้ย่างไว้ดู
อืมใช่
หูเยอะ
หลังย่างไว้
ขายดีมาก
นั่นอีกเยอะเลยค่ะ
อย่าให้รู้ที่บ้านเลี้ยงแมวนะ
<laughs> แต่ที่นี่คนกิน <laughs> ใช่
คนกินเยอะครกละกี่บาทคะ
พกละ40 บาทค่ะ
40 บาท
ขายไม่แพงนะ
ค่ะ ไม่แพงค่ะที่นี่ไม่แพง
แล้ว ผักชุดเท่าไหร่คะ
ผักก็แล้วแต่ผักก็บางทีก็จะเป็นกำกำละ10 บาท แต่ถ้าไม่กำสามารถเลือกได้รวมได้แล้วแต่ตามใจลูกค้าค่ะ
ผักหนีบ
ใช่
อ้าวแล้ว
นี่
ค่ะ
หนีบได้เยอะแค่ไหนอ่ะ
ก็กะจำนวนเอาประมาณ
เดี๋ยวก็เราก็บอกราคา
ใช่
อ๋อ
แล้วก็บอกราคา
เอาให้คุณแบบพอกินพอดีแล้วเราก็บอกว่า5
ใช่
บาท7 บาท10 บาท12 บาทแล้วแต่
10 บาทขึ้นไป
อ๋อ10 บาทขึ้นไปอ๋
อ๋อสตาร์ทที่10 บาท
ค่ะใช
อ
สมมติพี่ส้มมาปุ๊บพี่ส้มบอกว่าวันนี้ไม่อยากกินผักเอานี่ลูกเดียว
่
ได้ไหม
อันนี้ให้ฟรีเลยค่ะ
ได้โอเคไป
อ๋อนึกว่าอันนี้ก็10 บาท
อันนี้ให้ฟรีค่ะอันนี้ให้ฟรี
โอเค
แม่จ๋ามาแล้วหนูก็
จ้า
น้ำพริกอะไร
อยากได้วิชา
ได้เลย
อร่อยสุดน้ำพริกอะไรอร่อยสุด
สอนหนูตำหน่อยดิ
น้ำพริกปลาทูค่ะ
ปลาทูอ่ะนะ
ค่ะได้ได้
มาผมตำนะผมอยาก
อ่ะอ้าว
เอาเลย
ทำเป็นผมจะทำเป็น
ไปทำให้ภรรยาทานนะ
อ่าเดี๋ยวกลับไปบ้านก็จะมี
ใช่ใช่ใช่ อะไรเนี่ยอะไรก่อน
อันนี้หัวหอม
หัวหอม
หอมก็คือเอาไปเผาก่อน
ใช่ค่ะหัวหอมต้องไปเผาก่อน
สองหัวฮะ
ทุกอย่างเผาได้หมดแล้วแต่ชอบมาถ้าเราชอบใส่กระเทียมด้วย
กระเทียมด้วยเหรอ
เฮ้ยหอมเลยอ่ะ
หอม
อ่า
หอมกับกระเทียม
เฮ้ยได้กลิ่นหอมขึ้นเลยอ่ะ
ใช่
เมื่อผมขอโทษผมอั้นไม่ไหวตดออกมา หอมเหรอ
หอมหอม
อ๋อ
หอมหอมหอม
หอมเผาไง
โอเค
ได้กลิ่นได้กลิ่น
แล้วไงต่อนะแม่
แล้วก็พริกทานเผ็ดไหมคะ
เอาเผ็ดหน่อยเผ็ดหน่อย
ถ้าทานเผ็ดก็กะเอาตามจำนวน
อันนี้พริกอะไรฮะ
อันนี้พริกขี้หนู
เดี๋ยวหนูขอรับโทรศัพท์นะคะมีโทรศัพท์มา
ค่ะ
ของแม่เขาเปล่า
ฮัลโหลค่ะ
ทานเผ็ดไหม
ป้า
จ้า
ถ่ายรายการอยู่ค่ะเดี๋ยวเขาโทรมานะคะ
พอโหเผ็ดแล้ว
เอา
ค่ะ
เผ็ดแล้ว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 
เผ็ดไหมเผ็ด
ยิ่งใหญ่มากเลยหนูบอกเลยป้าถ่ายรายการอยู่
พอแล้ว
ออกแรงอีกหน่อยก็ได้ชอบเผ็ดไหมค่ะค่ะ
ตุ้ยโทรมานะแม่
ผมไม่ชอบละเอียดมากเอาประมาณ
เอาโอเค
โอ้โหขอปลาทูอีกชิ้นสิขออีกชิ้น
ได้ได้ได้
อันนี้เราคิดเป็นชิ้นๆไปเนาะใช่ไหม
อ่าใช่ใส่เยอะไหม
โอ้แล้วถ้าพิเศษอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าพิเศษก็ประมาณ70หรือว่า60แล้วแต่ จ้ะ
เฮ้ยนี่ปาล์มเยอะไปแล้วพริกมันจะเผ็ดเหรอคุณป๊อป
อ๋อ นั่นน่ะสิ
อืมก็กำลังดี
แม่ก็ใส่ซะเอาไปเททิ้งไป
กำลังดีอร่อย
เอาพริกแดงใส่หน่อยสิ
พี่แกงไป
เดี๋ยว
พริกแดง
ถ้าเพราะว่าใส่ปลาทูไปตัวครึ่งแล้วมันจะไม่
ใช่
balance กันนะ
เพราะคุณก๊อฟทานไม่เผ็ด
ผมทานไม่เผ็ด
แต่พี่ทานเผ็ด
อ้าวอ้าวอ้าวนี่เราจะเสียน้ำพริกให้พี่ส้มเหรอเนี่ย ตำแทบตายอ่ะ
อ้าวไม่ต้องแบ่งมากเดี๋ยวจะเผ็ดมาก
แม่ขอไอ้พริกหนุ่มอีกหน่อยดิ
โอเค
โอเคได้
เริ่มเยอะละ
มันเริ่ม
เริ่มผสมลงไปเดี๋ยวพี่นิดไปแล้วมันไม่ค่อยเผ็ด
ไม่ กะแบ่งสองถุง ลักษณะถ้าถุงเดียวใส่เราจะอด สองถุงดีกว่า
ปกติทำกับข้าวไหม
น้อยฮะ
น้อย
น้อยไม่ค่อยตำพี่ส้มแล้วมันจะเป็นพวกแบบว่าทำพวกทอดๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้มือหนักนะโอ้โหดูจังหวะการโขกกันเน้นแบบว่า
เออ พอเมื่อคืนนี้คุณส้ม
ละเอียดและนี่ดู
ไม่
นอกจากจะโขกละเอียดแล้วเอวยังพลิ้วด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดฮะถ้าหากว่าท่านรู้ตัวว่าท่านรวยท่านเป็นผู้ชายแท้นะฮะท่านมีทรัพย์สมบัติ
ค่ะ
ไปหาผู้หญิงที่อื่นนะครับ
มา
อย่ามาที่นี่เลย
เฮ้ยสมัยก่อนหาคู่นี่เขาต้องมาดูผู้หญิงตำน้ำพริกนะ
ใช่พอ
ทำไมอ่ะ
ฟังเสียงตำน้ำพริกนะ
ยกสากขึ้นก็ถือว่าโอเคเนี่ยเสียงแบบนี้อ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
จังหวะการโขลกเนี่ยแหละแม่
ใช่ใช่
ค่ะ
อ๋อ
นี่แบบนี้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 
สมัยก่อนสมัยก่อน
โอ้ฉากแม่หนักน่าดูเลย
ก็ใช
หนัก่ด้วยใหญ่ด้วยโอเคแล้วค่ะได้แล้วค่ะ
หอมอ่ะ
หอมเลยไหม
ใส่
หอมหอม อันนี้อะไรแม่
เอานี่เอาแห้งไหมนี่คือเน้นน้ำปลาเอาแห้งไหม
ปรุงไปเลยดีกว่าไหม
ปรุงเลยเอาให้จบเลยเอาให้จบเลย
ปรุงไปเลยค่ะจะได้ชิมเลย
น้ำปลา
น้ำปลา
ค่ะ
แล้วก็มะนาวถ้าเราชอบ
ค่ะ
มะนาว
อ่า
มะนาวของแท้นะ
ของแท้ค่ะที่นี้ใช้เป็นลูก
อันนี้ผงปรุง
อันนี้อะไร
อันนี้ชูรส
รส
ชูรสต้องนิดนึงอะนะ
โอเคนะตัดค่ะใช่ใส่น้ำนิดนึง
นิดหนึ่ง ค่ะ นิดหนึ่งค่ะใช่ค่ะ
จะได้ไม่แห้ง
ใช่ค่ะ
ผงชูรสนี่เขาบอกว่าทานเยอะๆไม่ดีคุณผู้ชม ผมร่วงหมด
อ่า
แต่ว่าใส่นิดนึง
โอเคเป็นรสชาติ
พอได้พอได้ทานเยอะไม่ดี พี่ส้มตำทั้งทีผมบอกเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่ชิมนี่คือเสียดาย
กินได้ไหมเนี่ย จริงเหรอ
นะฮะ ระดับพี่ส้มแล้วผมบอกให้ผู้หญิงคนนี้นะทำกับข้าวอร่อยมาก
อร่อยมาก อืม
เคยกินแล้วเหรอ
ที่เวิร์คพอยท์เขาล่ำลือกัน
ยังไม่ได้กินเลย
นะครับเพราะฉะนั้นผมจะทานนะฮะคุณผู้ชมให้เป็นเกียรติเป็นศรีกับครอบครัวผม
ค่ะ กับวงตระกูลค่ะถูกต้องค่ะ
ผมพูดเลยต้องอร่อยมาก
ค่ะ
อร่อยมาก
โอ้โห พูดตรงนี้คุณผู้ชมไม่พูดที่ไหน
ค่ะอะไรค่ะ
ค่ะ
แม่ตำใหม่ได้ไหม
อื
อีกหน่อยหน่อย
ม ขาดอะไรมั่ง
สำลัก คุณผู้ชมแวะมานะ
ค่ะถ้าใครสนใจหรือว่าอยากทานของอร่อยก็แวะมาที่นี่
ฮะ ตลาดใหม่ทุ่งครุ
ใช่ค่ะตลาดใหม่ทุ่งครุประชาอาทิตย์61ตั้งย้ำว่า61
โอเค
นะฮะ
จ้า
เอาละ
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่หมดนี้ประมาณสัก90 บาทได้นะ
ค่ะ
อืมประมาณนั้นแหละค่ะ
ค่ะ
ประมาณ
ประมาณ
อ่ะ
นี้
ค่ะประมาณ
ว่า 100ได้ไปเถอะก็ไม่แพงหรอกเนี่ย
โอ้โห
เนาะ
กินได้กันทั้งบ้านเลยเนาะ
ได้แล้วค่ะมา
สุดยอด
ค่ะ
สุดยอดสุดยอดขอบคุณครับแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คืนช้อนคืนช้อน
ขอบคุณค่ะช้อน
ก็ตื่นเช้าไปเรียนก็ตอนเช้าทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์
คุณผู้ชมครับที่ตลาดใหม่แห่งนี้เนี่ยนะฮะทุ่งครูเนี่ยโอ้โหร้านข้าวแกงร้านนี้เขาบอกขายดีมากแต่ว่าเป็นอาหารที่ระบุเจาะจงนะ
อาริยะ
ครับ เน้นขายชาวอิสลามเป็นหลักเพราะฉะนั้นคือเนื้อหมูไม่มีแต่ถ้าว่าใครไม่ได้นิยมบริโภคเนื้อหมูเชิญร้านนี้อร่อย อร่อยและดังมากนะครับ
อันดับแรกเลยจานแรกเลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นไก่หวานขิงกรอบค่ะ ตัวเนี้ย คือคุณแม่เขาดูรายการครัวคุณต๋อย แล้วเขาก็คือ
อ๋อ
ลองมาทำใช่ค่ะจำสูตรแล้วมาทำแล้วก็กลายเป็นตัวนี้กลายเป็น
หัดทำดู
signature ของร้านเลยนะคะ
เอาเหรอจริงป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำมานานยัง
ขายมาก็ 4 ปีแล้วค่ะตัวเนี้ย ก็คือว่าดูตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ทำมาเลย
โอเคชื่ออะไรฮะ
ชื่อซัมค่ะ
ซัม
ซัมเสีย
ซัม คุณซัมนี่มาขายเองทุกวัน
ใช่ค่ะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ขายตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะถึงประมาณทุ่มครึ่ง
อุ้ย
กับข้าวของเราจะแบ่งเป็น2รอบค่ะ ก็คือรอบเช้าแล้วก็ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยก็จะออกมาอีกรอบนึง
แล้วน้องขายตรงนี้ตลอดเลยคนเดียว
อ๋อหนูก็จะมีเปลี่ยนกะตอนบ่ายค่ะ
ตกใจนึกว่ายืนอยู่ 11 12 ชั่วโมง
ไม่ใช่ค่ะ มีลูกน้องมาเปลี่ยนมีพ่อมาเปลี่ยนตอนบ่าย
มีกับข้าวทั้งหมดประมาณกี่อย่างฮะต่อวัน
ก็10 กว่าอย่างค่ะ
10 กว่าอย่าง
เปลี่ยนนี้พอตอนเย็นแล้วเป็นแบบเดิมไหมคะ
ไม่ค่ะ ก็จะมีแกงมาเพิ่มมีแบบใหม่ แล้วก็มีผัดขึ้นมาเพิ่ม
ที่เราเห็นนี่คือเกือบ20 อย่างเลย
ใช่ค่ะ
เยอะมากเยอะมากเอาขอไล่ฝั่งได้ไหมฮะด้านหน้า
ดีเลยอ่ะ
ด้านหน้าอะไรบ้างน่ะ
อันนั้นจะเป็นไก่นึ่งมะนาวค่ะ
ไก่นึ่งมะนาวเท่าไหร่อ่ะไก่นึ่งมะนาว
ชิ้นละ40 บาท
ตายน่าทาน
หน้าตาดีเลย
น่าทานอยากกินจังเลยอยากกินอ่ะอยากกินอยากกิน อยากกิน เอากลับบ้านดีกว่าเนี่ย
เรากลับบ้านหรือจะทานนี่ดีคะ
อันไหนฟรีอ่ะ
ถ้าคุณก๊อฟให้ได้
ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุน
เดี๋ยวชิมแห้งๆก่อนดีกว่า
เดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุน
นี่มันชิ้นใหญ่ไปก๊อฟชิมไก่ดีกว่า
ใช่ใช่มันใหญ่ไปมันใหญ่ไปอ่ะผมชิมนี้แล้วกันลูกชิ้นปลา ผัดเป็นลูกชิ้นปลา ชิ้นเดียวชิ้นเดียว ขอบคุณครับ โหนี่สุดยอดเลยนี่ถ้าหากว่าเขาจุดธูปให้เราหน่อยนะ
ได้เลย
ใช่เลย
เดี๋ยวขอชิม
มาเป็นถ้วย
อันนี้คือไก่
ไก่หวานขิงกรอบ
ไก่ส่วนไหนของไก่คะเนี่ย
เป็นสันในไก่ค่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ไก่คำแรกคือกรอบ แล้วก็ออกอมหวานหวาน แล้วก็เค็มๆนิด
ๆใช่ค่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะลูกชิ้นปลาดีมากเลย
กับขิงมันจะอร่อย
เฮ้ยเหรอก็อยากให้คนทานมันแปลกมากเลยอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงพี่ส้ม
ลองดูเลย สุดจะพรรณนาอันนี้คือขิงกรอบใช่ไหมคะ
มีขิงแล้วก็มีกระเทียม
มีกระเทียมด้วย
กรอบจัง
อร่อยอ่ะ
จะมีเป็นช่วงหนังไก่กับไก่สันในอะค่ะ
อันนี้นำเสนอได้แปลกมาก ไม่เคยกินเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อยมาก
ตักยังไงตักถุงละเท่าไหร่
ถุงละ35 บาทค่ะราคาจะเริ่มต้นที่35ถ้าเป็นกับข้าว
อร่อย
work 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 มาก
โทษนะ
แต่จะบอกว่า confirm ไก่กินอีกแล้วอะ
ผมไม่ได้
กินเล่นได้ทานกับข้าวเหนียว
ผมเล่นกันงี้นะแต่ผมไม่เคยทาน น้ำพริกของชาวอิสลาม ผมอยากรู้ว่ามันแตกต่างจากของทั่วไปไหมต่างไหม
ก็
หรือเหมือนกัน
นะคะแต่รสชาติ confirm ว่าอร่อยมาก
อันไหนดีเหมือนกันไหมเนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะตัวนี้จะเป็นน้ำพริกกะปิมะม่วงอันนี้จะใช้เนื้อมะม่วงแทนมะนาวแล้วส่วนนี้จะเป็นกะปิธรรมดา
เอาเลยเอางั้นผมชิมอันที่เป็น อันนี้
เอาผักไหมคะผัก
ไม่เดี๋ยวนะ
คุณแม่
ดีเฉพาะตอนที่แบบมันจะดีมากตอนที่มะนาวแพง เห็นไหม
เพราะใช้มะม่วง
เออใช้มะม่วงก็ต้องมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยมันจะเปรี้ยวๆ
ผมว่าน่าจะอร่อยไปอีกแบบนึงอ่ะ
ใช่ไหมน้ำดอกไม้เลย ไม่อ่ะ
อร่อย
มีใครอยู่ไหมในนั้น
<laughs> ลองเคาะดูเผื่อมีอร่อย
ใช่ไหม
อร่อย เอาดีๆนะ ตอนนี้นะอร่อยกว่ามะนาวอีก
เอาไหมซื้อกลับบ้านดีกว่าไหม
ซื้อ
ถ่าย SMS ดีกว่าไหนไหนไหนแล้ว
ซื้อถุงละ35เนาะ
ถุงละ35นะคะอ่ะหอยลาย1ถุง
หอยลาย1ถุง
ค่ะไก่กรอบหวาน1ถุง
ไก่กรอบ1ถุง
น้ำพริกมะม่วง
มีมะม่วง
กะปิไม่ชิมก่อนเหรอคะ
ชุดเท่าไหร่คะ
กะปิไม่ชิมชุดละ30 บาท
กะปิกินมาเยอะแล้ว
ถ้าขายน้ำพริกอย่างเดียวก็20 บาทผักต้ม10 บาทค่ะ
เอาเป็นชุดละ
30ค่ะ
30 บาทโอเคค่ะ อ่ะหอยลาย1ถุง
แล้วเป็นผักต้มผักสดดีคะ
ผักต้มหรือผักสดดี
ผักต้ม
ผักใหม่ๆเลย แล้วไก่ชิ้นเท่าไหร่นะคะ
ไหนไก่ชิ้นละ40 บาทค่ะ
ไก่นึ่งมะนาวชิ้นละ40
เอาชิ้นหนึ่งนะ
ไก่นึ่งมะนาว1ชิ้น ค่ะ
รวมแล้วก็มีหอยลาย1ถุง แล้วก็ไก่
หวานขิงกรอบ
ไก่ผัดขิงกรอบ1ถุง
ค่ะ
ไก่นึ่งมะนาว1ถุง
ไก่นึ่งมะนาวแล้วก็น้ำพริกมะม่วง
แล้วเราจะมีแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ
นี่ไงเห็นไหม
คุณผู้ชมฮะก็ทายราคามานะครับแล้วส่ง SMS มาที่ 4838303 นะครับขอย้ำว่าส่งได้ถึงเที่ยงวันนะเราจะประกาศผู้โชคดีนะฮะท้ายรายการวันพรุ่งนี้ครับมาดูซิว่าใครจะได้รับหม้อหุงข้าวไปนะครับ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
คุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
ไปดูเฉลยร้านจิปาถะของคุณดีกว่านะคะว่าคุณแม่นะที่ซื้อไปนะอะไรบ้างมีกล้วยปิ้งมีข้าวหลามมีข้าวเหนียวสารพัดเลยกี่บาทคะไปดูค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
เฉลยราคาฮะทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
86 บาท
86 บาทแยกมานะฮะก็ข้าวหลามกระบอกละ20
40
เป็น40อันนี้หนึ่งชุดนี่20เป็น 60
และกล้วย20
เป็น80
ข้าวเหนียว6 บาท
86 บาทค่ะ
เอาละฮะใครตอบถูกนะครับและได้รับหม้อหุงข้าวไปเชิญดูหมายเลขโทรศัพท์เลยครับ
ยิน ดีด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดีค่ะ
ครับผม รับไปเลยฮะหม้อหุงข้าว
ได้ละ
นะครับก็ผมอย่างที่บอกไปแล้วฝากด้วยถ้าหากว่าร้านไหนเขาแบบว่าขายเหมือนพวกรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยพวกเหมือนร้านจิปาถะเขากำไรแบบห่อละบาทถุงละบาทอย่าไปต่อเขาเลย
ฮะอะไร โอ้น่า อย่าไปต่อรองเลยเนาะสงสารสงสารเนาะ
ซื้อเข้าไปเถอะ เนาะ
อารมณ์สงสารเนาะ
คนทำมาหากิน
แล้วที่เราเป็นโรคจิตหรือเปล่าอาจจะเป็นคนไทยนะคนไทยจะเป็นแบบคนจิตใจดีพอเห็นคนแก่ขายของแล้วอยากจะซื้ออยากจะช่วย
เหมือนร้านจิปาถะที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยฮะพี่ส้มแกก็สงสาร
ค่ะวัยเดียวกัน
วันนั้น ขอของกลับไปตั้งอุ้ยหลายห่อเลยนะฟรี
<laughs> ไม่มองสะท้อนเวลาเห็นคนแก่ถ้าตรงนี้เป็นร้านยังโอเคนะที่นั่งกับพื้นแล้วขายของเรามองสะท้อนถึงตัวเองนะว่าวันหนึ่งถ้าเราแก่เราจะเป็นแบบนี้ไหมอะ
เป็นแน่
<laughs> เอ้ย
เอาเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ
อะไรวะ จริงเหรอ
9 โมงทางช่องเวิร์คพอยท์หมายเลข 23 เดี๋ยวขอเวลาไปปลอบพี่ส้มก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ จริงค่ะ
ชัวร์ไม่รอด
จริงเหรอ
เตรียมตัวไปเลย
เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา นอนก็ตื่นเช้าไปเรียนก็ตอนเช้าทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน